อันนี้คือยากมากสีเหมือนกันหมดไม่กินแปลกๆวะอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามันหอมหอมหวานหวานๆแล้วนี่คืออะไรโค้กทำไมคือจีนโค้กจีนเหรอโอเควันนี้มาทำเกี่ยวกับน้ำอัดลม ให้ทำยังไงบ้างเฟิร์นว่ามา
ค่ะวันนี้เฟิร์นก็จะให้พี่ต้อมนะคะจับคู่กันนะคะ ว่าอันไหนเป็นของอันไหนนะคะ
อืม
แล้วก็มาเรียงลำดับความชอบนะคะ ว่าพี่ต้อมชอบรสไหนมากที่สุด
โอเค ได้ อันนี้คือยากมากสีเหมือนกันหมดไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่
ต้องชิมเอา เดี๋ยวเริ่มจากทางฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาแล้วกัน ไม่กินแปลกๆวะ ปกติจะกินสไปซ์ รู้สึกว่ามันมีอะไรแทรกๆมาจากที่เคยกินเนี่ย เรามา อันนี้จะคุ้นเคยหน่อยอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ปกติ
<laughs> ปกติ
คิดว่า อืม ต่อมา อันนี้ก็ปกติ อันนี้หวานกว่าอันนี้ดูแบบมีรสชาติชัดกว่าอันนี้มันออกจะดูแบบเหมือนแก๊สหรืออะไรดูแบบชัดกว่า
เป็นไงครับเป็นไง
มีแทรกๆอะไรแปลกๆมานิดนึง
เอาอีกแล้วเหรอครับแปลกๆแล้วเหรอ
เออ อันนี้แปลกๆแบบเหมือนขมๆอันนี้แปลกๆเหมือนแบบ หวานๆนะแปลกๆแบบมีอะไรหวานๆแทรกมา แต่นี่ดูปกติ โอเค ถ้าให้จัดอันดับความชอบ ก็จะมีแก้วกลาง เป็นแก้วกลางอันดับหนึ่งแก้วนี้อันดับหนึ่ง
อ่า
อันนี้เป็นอันดับหนึ่ง อันนี้เป็นอันดับสองอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเพราะว่า มันมันมันหอมหอมหวานหวานพอดีอันเนี้ย คล้ายๆกันแต่ว่าความหอมหวานมันน้อยกว่าอันนี้หน่อยส่วนอันเนี้ย ไม่ได้หวานมากแต่ว่ามันมีความแบบแก๊สอะไรที่แบบชัดอะสองอันเนี้ยมันแปลกๆแต่อันเนี้ยมันแปลกแบบเหมือนมีขมๆมาแปลกๆ ก็เลย ให้อันนี้ก่อนอันนี้อันดับสุดท้ายก็คือถ้าสรุปก็คืออันนี้อันดับหนึ่ง อันนี้อันดับสอง อันนี้อันดับสาม ซึ่งสาวเนี้ยรสชาติปกติแค่แบบความหวานความหอมแต่อันนี้หวานเนี่ยให้เป็นสี่แปลกๆขมเนี่ยให้ห้า
อ่าไอแต่ของอันเนี่ยชอบชอบหวานมากกว่าขมใช่ไหม
โอเค ใช่อืมประมาณนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวพี่จับคู่ว่าอันไหนเป็นอะไร คิดว่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเป๊ปซี่เดาเดา
คุ้นเคยกันหน่อยว่าแบบเป๊ปซี่โค้กเอส
แล้วนี่คืออะไรโค้กทำไมคือจีนโค้กจีนเหรอ
เขาทำ collab ออกมาแบบว่าให้เป็นชื่อ
อ๋อ อ๋อนี่รส original น้ำตาลน้อยกว่าคิดว่าอันนี้อันอันนี้คือปกติใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่โค้กจริง อันนี้โค้กซีโร่อันนี้โค้ก original ครับเป็น
อันไหน original
อันนี้ original
อันนี้ original ใช่ไหม อันนี้ไม่มีน้ำตาล
อ่าใช่ครับ
เอส
เอส
โคลา
อ่า เป๊ปซี่ อันที่แปลก
อันเนี้ย ไออันนี้ที่บอกว่าหวานหวานก็น่าจะตัวเอ้ยอันนี้หวาน อันนี้แปลกหวาน เอสโคลานี่คือน่าจะเป็นตัวนี้เลยมั้ง เดา ประมาณนี้
พี่ต้อมทายถูกหนึ่งอันค่ะ
ถูก
หนึ่งอันเองเหรอเนี่ย
ประมาณนี้ ก็โอเคครับ เดี๋ยวจะมีขึ้นตอนท้ายเนาะว่า จริง ๆ แล้วรสชาติที่ผมบอกแต่ละอันน่ะ ตามเนี้ยที่ถูกต้องอ่ะมันคือแบรนด์ไหนกันแน่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีขึ้นราคาด้วยนะครับ ก็ใครชอบแบบไหนก็ลองไปชิมกันดูแล้วกัน แล้วปกติใครกินแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูได้ว่าแบบเออปกติทำไมถึงชอบแบรนด์นี้ หรือมีแนะนำแบรนด์ไหนนอกเหนือจากเนี้ยให้ผมลองไปชิมดูนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ อยากให้ทำ แบรนด์ไหน เอ่อเครื่องดื่มอาหารหรืออะไรมาเปรียบเทียบกันก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ